ค่ะ อันซื้อไปโลดค่ะ มันตัวเก่าไหมค่ะ
ตัวเก่าคือตัวใดเนาะ
อันภูมิเจ้าที่เพิ่น อันมื้อนั้นจุดเนาะค่ะ จุดช้างน้อยมื้อนั้นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้มาเข้าฝันเลยเด้อค่ะ
มาฝัน
แต่ว่าฝนตกใส่แล้ว
ค่ะ
ฝันตกใส่นี่ คือว่ามันลบไปแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันบ่ลบแหมค่ะ ในความฝันบ่ลบค่ะ ตัวเก่าค่ะ 751 ค่ะ สามตัวอันเดียว ตัวเดียวโคโลนี่เด้อจ้ะ
บ่
แม่นค่ะ ตัดหางมันไว้แล้วค่ะ เพราะว่ามันเลขสามตัวนะคะ
บ่แม่นนี่บอกในฝันตอนมื้อนั้นคือเลี้ยงเจ้าที่แม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
เลี้ยงเจ้าที่แล้ว
ฝันแรกนี่คือ
ฝันเมื่อคืนตอนตี 5 ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นย้ำให้เลยเด้ค่ะ มันโตเก่าค่ะ แต่ว่าอันฝนตกใส่มันลบไปแล้วแหมค่ะ แต่ว่านี่ในความฝันมันบ่ลบแหมค่ะ เพิ่นให้เฮ็ดให้เห็นเลยแหมค่ะ ชัดเลยนะคะ สามตัว
คือฝันแม่นบ่ ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลข
แม่นค่ะ เพิ่นมาเข้าฝันเลยค่ะ ตอนสิแจ้งไงค่ะ
เอาเว้าสู่ฟังแหน่บัดนี้เนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวให้เจ๊อุทวนตั้งแต่ที่แรกเนาะ งวดต่องวดเลยเนาะ ฝันว่าแม่พาไปออกป้ายแดง
แม่นค่ะ
เนาะ
ค่ะ อันนั้นคลิปแรกค่ะ คลิปแรกอันนั้นค่ะ ค่ะ
บัดนี้รถป้ายแดงมันมี 9782 เนาะ
82 แม่นค่ะ
บัดนี้เลขกุญแจน่ะ 183
183 ค่ะ
ค่ะ แล้วฝันที่สองนี่ฝันว่าโจรขึ้นบ้าน ขโมยขึ้นบ้านนี่เนาะ
ค่ะ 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 ตอนนี้ตำรวจ 191 มาเต็มเฮือนค่ะ
ค่ะ อัน 191 นี่รถไปจอดอยู่เทิงเฮือนแม่นบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
รถ แต่ว่าบ่อยู่เทิงเฮือนบน บ่ได้อยู่ชั้นสองเลยค่ะ มันอยู่ในเฮือนเลยแหมค่ะ อยู่ชั้นล่าง แต่ว่าอยู่ในเฮือนน่ะค่ะ
โอ้ อยู่ในบ้าน
แม่นค่ะ
ค่ะ แล้วก็อายุแม่นี่ แม่ก่อนแม่สิไปคือฝันแรกว่า อย่าลืมอายุแม่เด้อ ว่าจั่งซี้เด้เนาะ แม่นบ่
ค่ะ 67 แม่นค่ะ 67 ปี จำแม่นเลยค่ะ
ค่ะ บาดที่นี่บ้านที่ว่าโจรขึ้นบ้านน่ะ ในฝันน่ะแม่มาบอกว่าขโมยขึ้นบ้านเนาะ
ค่ะ บ้านเลข
บาดที่นี่มันแม่นเรื่อง บัดเมือบ้านก็แม่นเรื่องจริง คือเขางัดอีหลีบาด
แม่นค่ะ งัดอีหลีค่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ 15 เลยค่ะ
ค่ะ บาดที่นี่ไปเลี้ยงปู่ตา
ค่ะ
เลขธูปนี่คือ 751
แม่นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกมันลบไปหมดแล้ว มันคือบ่มีหลักฐานตรงนั้นล่ะค่ะ แต่ว่าในความฝันมาเห็นอีกค่ะ มันเห็นแบบเลขธูปนะคะ สามตัวนี่คือเก่าไหมคะ
เห็นตัวสาม ตัวฝัน แม่นค่ะ เห็นตัว 751 นี่แม่นบ่
แม่นค่ะ มันตรงเก่าไหมคะ แล้วช้างน้อยอันก็ขดก็มีหมากไม้หมากอะไรก็อยู่คือเก่าแหมค่ะแต่ว่านี่มันบ่มีแล้วค่ะฝนตกใส่มันรกหมดแล้วแหมค่ะ
โอ้แต่ว่าบ่ได้เลี้ยงเนาะมีแต่ได้เลี้ยงในฝันซื่อๆเนาะ
แม่นค่ะแต่ว่าก็มันมาฝันมันมาเห็นตัวนี้คือเก่าแหมค่ะ
ไปจั่งใดค่อยไปเห็นแม่นเอาเว้าสู่ฟังในฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าจั่งใดจั่งค่อยมั่นใจคักปานนั้น
อั่นคือตอนนอนก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะโอ๊ยอั่นก็สิได้ตัวใดก็มาย้ำแหน่เด้อสิเป็นภูมิหรือสิเป็นผีนาหรือสิเป็นแม่ก็ช่างมาบอกซะแบบลูกก็สมองบ่ดีก็ว่าจั่งซี้มีสมองข้างเดียวก็จำบ่ค่อยได้มาย้ำอีกซะเด้อก็ว่าจั่งซี้คันได้ก็สิให้ชุดใหญ่ดอกมันสิละเหล้าให้เหล้าไหไก่ตัวก็สิให้มาย้ำซะก็ว่าจั่งซี้จ้ะก็เว้าส่ำนี้ล่ะค่ะก็นอนดีดีค่ะฝนมันก็ตกแล้ว
อืม
ตี 4น่ะค่ะตี 4เกือบตี 5แล้วค่ะ ฝันดีค่ะฝันแบบเพิ่นให้เห็นนี่ค่ะปรากฏให้เห็นนี่ค่ะช้างน้อยก็แบบโตบักใหญ่หนึ่งมันได้ของจริงมันโตน้อยค่ะแต่ในความฝันมันก็เป็นอ้วนโตใหญ่กว่าเก่าไหมค่ะ
ค่ะ
ผ่านมันไม่ธูปไปวางไว้หลังเพิ่นน่ะค่ะคือเก่าไหมค่ะ ไปย่างไปก็นั่งเลยค่ะโอ้ได้แล้วได้แล้วโชคก้อนใหญ่แล้วโชคก้อนใหญ่แล้วแบบได้ตัวเก่าจั่งซี้แหมค่ะ ดีใจ
อื
มันบ่เปลี่ยนเป็นตัวอื่นน่ะค่ะมันเป็นตัวเก่าคือเก่าแหมค่ะ
ม เป็น751นี่เนาะ
แม่นค่ะ มันแดงเลยเดะค่ะมันบ่ได้คือเลขธูปเดะค่ะมันเป็นปรากฏแดงให้เห็นเลยแหมค่ะก็สิว่านะคะ
เป็นแสงออกมาจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นค่ะมันเป็นแดงเป็นเลขธูปสีแดงเลยแหมค่ะ
โอ้มันเป็นวูบออกมาเป็นสีแดงแดงจึ่งครึ่งตัวเลขสามตัวจั่งซี้บ่
แม่นแม่นแม่น แม่นค่ะคล้ายๆมันเป็นไฟคล้ายๆมันมี คือไฟแหมค่ะคือไฟอันนั้นแสงสีพวกอิหยังซี้แหมค่ะ ปรากฏให้เห็นแบบนั้นเลยเดะค่ะ
อืม อืม
ค่ะแค่เลขสามตัวล่ะค่ะ เพิ่นมาย้ำค่ะเพิ่นมาย้ำให้เลยเดะค่ะมันสามตัว
อืม
แต่ว่าคันตัดก็สิ1551เด้อค่ะเพราะว่า คลิปนั้นมันก็เป็นบ้านเลขที่15จั่งซี้แหมค่ะ
อืม
มั่นใจตัวนี้ล่ะค่ะ
ฮะ มั่นใจตัว
ขนาดบ่แม่นวันพระเดะค่ะก็ยังบอกว่าส่วนมากสิฝันวันพระวันโกนน่ะค่ะแต่ว่านี่ก็เว้า ก่อนสินอนก็เว้าอีหลีล่ะค่ะว่าโอ๊ยย้ำให้ลูกเด้อมื้ออื่นก็มื้อฮื้อก็เลขก็สิออกแล้วก็บ่รู้ว่าสิออกอิหยังก็ว่าจั่งซี้มาย้ำให้แหน่เด้อว่าจั่งซี้แหมค่ะ ย้ำก็เห็นตัวนี้ล่ะค่ะ
อืม
แดงเลยนะคะมันแดงเลยค่ะ
คุณยายเราก็บ่มาแล้วเนาะ
ยายบ่มาแล้วจ้ะ
อืมของคุณยายนี่โอ้จะแม่นคัก
จ้ะ
เอาลอตเตอรี่มาให้งวดที่แล้วเนาะออกคักออกแน่
แต่หลานน้อยก็กำข้าวสารได้182เม็ดนี่ค่ะหลานน้อย6-7 เดือนนึงค่ะ
อืม
มันเข้ากันเลยค่ะเข้ากันกับเลขที่ว่ายายออกป้ายแดงไหมค่ะ
เงินตัว
ของยาย782อะแต่ว่าอันนี้182เลยค่ะจับกำข้าวสารได้นะคะ
อืม หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกัน
แม่นค่ะตัวเดียวกันอยู่ค่ะ
เลขมีแต่งาม
ลูกชายโทรมาบอก แม่นค่ะ คิดว่าเลขเข้าแล้วค่ะคันบ่เข้าว่าเพิ่นบ่มาเข้าฝันเพิ่นบ่มาย้ำหรอกค่ะ
ๆเนาะ
แม่นค่ะ
งวดที่แล้วนี่เพิ่นพาไปเบิ่งนี่เป็นตัวใดก็ตอนที่ฝันที่ว่าไอ้อากงพาไปเบิ่งตัวเลขนี่
อ๋อที่ว่านั่นว่าบ่แม่นไอ้391 390นี่แหละค่ะ
เนาะ
แม่นค่ะที่ว่าเพิ่นพา
แต่ว่างวดที่แล้วอากงบอกให้มาบ่ถูกนี่เนาะคันถูกสิให้รีเจนซี่แม่นบ่ฝันงวดที่แล้วนี่เนาะ
แม่นค่ะ ค่ะแต่ว่านี่เห็นแต่ช้างน้อยบ่เห็นเพิ่นค่ะ
โอ้บ่เห็นเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะเห็นแต่ช้างน้อยกับ
คันช้างน้อยมานี่สิเข้าโลดเดะเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะช้างน้อยนี่คือแบบคล้ายๆแบบว่าเพิ่นมักกล้วยไหมคะมักกล้วยมักผลไม้มักหยังจั่งซี้เพิ่นก็มักกินกล้วยอยู่แล้วจั่งซี้น่ะค่ะ
อืม
อืม เข้าแล้วล่ะค่ะ
บ้านเลขที่15
ค่ะ
แต่ว่าก็ ตรงกันอยู่เดะ เนาะ
แม่นค่ะมันตรงกันไหมค่ะมันก็กลับไปกลับมามันก็
ตรงกันกับที่ว่า ค่ะ
อืม
เมื่อคืนนี่ติ
แม่นค่ะเมื่อคืนมันมาเลยค่ะ ก็บ่นอนอีกเลยค่ะคือว่าก็ดีใจแบบว่าความรู้สึกว่าโอ๊ยเลขเข้าแล้วแบบนั่งดีใจอยู่ผู้เดียวแหมค่ะ
อืม แล้วได้ซื้อไว้หรือไปคะนี่
เป็นได้แต่ยกมือแต่ไหว้ค่ะ อันเพิ่นทันได้เปิดอยู่แหมค่ะ
ฮะได้ลอตเตอรี่ไว้หรือยัง
ลอตเตอรี่ก็ได้แต่82กับ67ล่ะค่ะแต่ว่าว่าสิซื้อใต้ดินเอาไหมค่ะเจ๊อุ
อืม
ใต้ดินเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดมื้ออื่นเพิ่นว่าบ่นี้เพิ่นทันได้ขายว่าจั่งซี้แหมค่ะก็เลยบ่ทันได้ซื้อจักตัวค่ะ
โอ้เลข82มันงามอยู่เดะงวดนี้
แม่นค่ะคิดว่าเลขแม่นี่คือว่าตอนเพิ่นนั่นออกป้ายแดงเพิ่นเอามือจิ้มหั้นแหมค่ะจิ้มแล้วเพิ่นก็ลูบแต่ป้ายแดงแหมค่ะ
อืมนี่ล่ะนี่แหละ
แต่ยายก็เป็นคนศักดิ์สิทธิ์อยู่เดะค่ะ
ตัวเพิ่นมาบอกเลขนี่ถูกตลอดแหมซั้นเดะ
419นะคะบ่แม่นหยังค่ะ419ที่ว่าเอาลอตเตอรี่มาให้มันก็จำได้แต่เลขท้ายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่มันก็ซื้อได้แต่ว่าบ่รู้ว่าเลขหน้าตัวหยังอะค่ะออกมาโอ้ยเจ้คือบ่แม่นความฝันล่ะคือมันเป็นแบบว่ามัน นั่นล่ะเป็นจริงอีหลีซุอย่างจั่งซี้เนาะค่ะมันเป็นลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ
ตัว อืม อืมจั่งใดน้อมั่นใจตัวใดเอาลองย้ำให้แหน่ มั่นใจสุดๆเลยคือย้ำตัวใด
มั่นใจ82ค่ะเลขสองตัวนี้ค่ะ82กับเก้าอิหยังไอ้751นี่แหละค่ะ
คันสามตัวนี่คือ751
มัก 751ค่ะเพราะว่ามันบ่ได้ฝันเลขตัวอื่นหรอกค่ะมันฝันแต่เลขตัวนี้นะคะก็เลยมักตัวนี้ค่ะ
อืม แต่ว่าอายุคุณแม่คุณยายนี่ก็ดังแท้ดิ
67ค่ะค่ะแม่นค่ะ
6 67นี่ดังระเบิดเลยดิงวดนี้
ค่ะแต่ว่าบ่ได้เอานำไผที่ค่ะจริงคือว่ามันฝันต่องวดหรอไหมค่ะตั้งแต่วันที่3มันเป็นวันโกนนะคะ
อืม
เพราะว่าก็คิดไปคิดมาย้านแบบว่าเขาว่าเอานำคือมันหลายอาจารย์มันเข้ากันหลายเจ้าใช่ไหมคะ
อื
ก็จิตใจบ่ดีกันเนาะค่ะ
ม
แต่67นี่ยายก็ย้ำย้ำที่อายุแม่เด้อ67อายุแม่ซื้อกันไว้เด้อ67ก็ว่า67นั่นแหละจ้ะ
อืมว่าจำอายุแม่เด้อนี่เนาะ
แม่นค่ะ
แต่เลขงามๆแต่ว่า 15 กับ751นี่1551นี่คือมาย้ำ
แม่นค่ะบอก ค่ะมาย้ำเลยค่ะ
อื
บ่ย้ำตัวอื่นก็ย้ำแต่ตัวสามตัวคล้ายๆว่าใหญ่เฮาถึงสามตัวไหมคะคิดว่าจั่งซั้นล่ะค่ะแม่นค่ะเพราะบ้าน
ม เนาะ อุ้ยเว้าก็ดีใจแหละ
บ่เคยถูกเลขสามตัวนอกจากหกตัวงวดที่แล้วแม่นอยู่แต่หกตัวแต่ว่าบ่เคยถูกสามตัวแบบตรงๆเลยค่ะ
มีแต่ถูกสองตัวติกับโต๊ดบ่ค่ะ
ย้ำให้แล้วค่ะ แม่นค่ะกับโต๊ดค่ะ แต่ว่าอันนั้นมันตรงๆหกตัวเนาะค่ะเนาะลอตเตอรี่
ค่ะ
ถ้าว่าสามตัวบ่เคยถือนะคะ
อืมอันนี้เราไปนู่นนี่ไปเจ้อุ๊เนาะเจ้อุ๊ไปติดใจเลขคุณยายรถป้ายแดงนี่ที่ว่าเพิ่นลูบแหม
แม่นค่ะก็มักค่ะเพราะว่าเพิ่นเอามือลูบลูบมือจิ้มอยู่หั่นมันลูบคล้ายๆว่ามันสิออกนี่ค่ะ
จิ้มติ
ค่ะเอามือชี้แล้วก็จิ้มจิ้มอยู่หั่นล่ะค่ะ ลูบป้ายแดงน่ะค่ะ
อืม
จำได้อยู่เดะค่ะเพราะว่าเลาก็นั่งเฝ้าจั่งซี้นะคะ
นั่นตัว
นั่งเฝ้ามือลูบลูบเนี่ย มันเป็นมงคลอยู่เดะค่ะเพราะว่ารถก็รถ MU-X นะคะ Isuzu MU-X เนาะ7ที่นั่งแล้วเลาก็บอกว่าโอ๊ยเรามีความสุขเราภูมิใจเราได้หอบเงินมาให้ซื้อรถให้ลูกจั่งซี้แหมค่ะ
อื
ลูบอยู่หั่นล่ะค่ะนี่แหละมันติดใจอยู่ค่ะก็มัก82มักแรงอยู่ค่ะ
ม
คิดว่าเป็นลางเด้อค่ะคิดว่า82
แม่นบ่
แม่นค่ะ
เพิ่นจิ้มแต่เลข 82ติ
มันสิบ่ มันสิออก82ไหมค่ะมันสิบ่ออก28สิไหมค่ะคิดว่า
อืม
มีเส้นทางผีทางหยังอยู่เดะค่ะมันเกี่ยวฝันแต่เกี่ยวกับแบบผีๆสางๆเป็นหยังซี้ไหมค่ะมาตั้งแต่น้อยเดะค่ะ
บ่
เจ๊อุแม่นค่ะ
อืม15นี่สิเป็นบนแม่นบ่
คิดว่าค่ะคิดว่าเป็นบนค่ะ ว่ามันเป็นบ้านไหมค่ะบ้านมันเป็นบ้านยกสูงเนาะค่ะเนาะ
อืม
บ้าน15เลขที่15
อัน91นี่สิไปเอาไว้ไสซั่นคืออยู่ในเรือนคักแท้191
91นี่มันเป็นตำรวจ191หรอกค่ะแต่ว่ารถเพิ่นบ่จอดไว้ข้างนอกไหมค่ะเพิ่นคือเอาไว้ในเรือนสิทั้งที่ประตูก็น้อยๆเป็นหยังคือเอาไว้ในเรือนย้านเสียเพิ่นว่าย้านเสียเพิ่นนะแต่ของเจ้าก็ยังเสียหมดเพิ่นนะเพิ่นว่าย้านรถเพิ่นเสียจังซี้ไหมค่ะ
อืม อื
เจ้าหน้าที่ก็ใส่หมวกก็มีแต่191ใส่เสื้อเกราะจังซี้ก็มีแต่191เต็มไปหมดค่ะ
ม ก็หั้นตั่ว
ว่าสิว่าค่ะมีแต่ตำรวจ
อื
หลายค่ะ
มเนาะ
ค่ะ คิดว่าเลขเข้าแล้วล่ะค่ะเจ้อุ๊ มันฝัน
เข้าจักสิเข้าตัวใดนี่ติ
จำได้ดีเด้ค่ะ ค่ะ
คิดว่ามักนี่คือมัก 15แม่นบ่
ถ้ามั่นใจเลข มั่นใจนี่คือ751 715นี่แหละค่ะ
ค่ะ
สามตัวนี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันมันทั้งที่ฝนก็ตกมันก็ลบไปหลายมื้อแล้วจั่งซี้มันโผล่ขึ้นมาใหม่เมื่อคืนเลยค่ะ แล้วก็มันมีแสงไฟแบบว่ามันเป็นนั่นอยู่ในโตธูปเลยไหมค่ะ มันแดงไหมค่ะ
แดงวาบวาบขึ้นมาติ
แค่สามตัวเหรอค่ะ
ค่ะ
ไปรู้จริง
มั่นใจที่มั่นใจ751เนาะ
แม่นค่ะ
ฟั
ตัวนี้แม่นค่ะ
นธง751เนาะ
ค่ะ
ข้างล่าง
มันท่องเหรอตัวนี้เหรอค่ะ
ข้างล่างมั่นใจ82เนาะ
82ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้ยเนาะ คือคักคือแน่แหละเดี๋ยวเน้นเลยเนาะ
ค่ะ
สามตัว ฝันคักฝันแน่เนาะสร้างน้อยเพิ่นก็มาย้ำให้ก็ได้มั่นใจคักเนาะ
ค่ะ ค่ะสร้างน้อยแม่นค่ะสร้างน้อยเพิ่นก็นั่นอยู่ค่ะ
ค่ะ อันหลังจากไปหยิบลอตเตอรี่มาแล้ว ก็เป็นไดในความรู้สึกเป็นได
หยิบลอตเตอรี่มาแล้วซื้อแล้วมันฝันแต่แนวได้แนวดีๆไหมค่ะมีแต่คนเอานั่นเอานี่มาให้เดี๋ยวก็เอาปลามาให้เดี๋ยวก็เอาเต่ามาให้เดี๋ยวก็เอากล้วยมาให้จังซี้ค่ะในความฝัน
โอ้ มีแต่แนวใด
มีแต่แนวได้ๆเนาะค่ะ
อ๋อซื้อลอตเตอรี่นี่คือ782แม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม
มันออกก็ดีค่ะเพราะว่าก็ซื้อไว้มันก็หมดแล้วแม่ค่ะมันก็บ่มีอีก <laughs> เลขดังไม่ต้องหาแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้แหมค่ะ
เจอูยังบ่ทันไปหาอยู่ลอตเตอรี่น่ะ
ค่ะ
ยังบ่ทันหาอยู่แต่ว่าอาจสิบ่นี่ดอกมั้งหาง่ายอยู่มั้ง51 นี่เนาะบ่ดังเนาะ
มั่นใจแรงแรงค่ะ 715 751 ค่ะ
อืม เอา
หลานน้อยก็มากำข้าวสารได้182ก็เลยมักหม้องนี้ล่ะค่ะ
อ๋อก็เลยมัก 82เนาะ
หลานน้อย ค่ะยายก็ซี้ใส่นั่นอยู่แล้วก็บัดนี้หลานก็มากำข้าวสารได้
ค่ะ
วันพระวันที่12ล่ะค่ะเฮ็ดขันห้าเฮ็ดหยังล่ะค่ะ
ค่ะ
ลูกชายก็อยู่ต่างประเทศโทรมาบอกค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ FC เพิ่นก็บอกให้ตามโค้งสุดท้ายให้แหน่เด้ออยู่
อ๋อค่ะนี่แหละค่ะตัวนี้แหละค่ะมั่นใจเลยค่ะ
ค่ะ ตัวใดค่ะย้ำให้แหน่
นี่แหละค่ะ751ล่ะค่ะกับ
ค่ะ
82ล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานบ่ค่ะ
เฮ็ดอยู่ค่ะแต่ละแล้วงานแล้วค่ะมันบ่มีแนวเฮ็ดแล้วค่ะ
โอ้แล้วงานแล้วติ
รอสแกนหน้า5 โมงพุ่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอให้โชคขอให้มานำกันเด้อค่ะ FC
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้ ผู้ใดนี่ก็ให้เพิ่นแก้จนเนาะ ให้เพิ่นปลดหนี้ปลดสินเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ
แม่บ้านก็ได้ผู้เดียว 40,000 มื้อนี้ก็ให้ได้ทุกคนซะค่ะ
ค่ะ
จ้า
บ่แม่นถืกผู้เดียวเด้ ผู้เพิ่นตัดเลนเพิ่นก็ได้ดี 41 น่ะ
ค่ะ จ้า
คุณยายเพิ่นก็บอกว่าให้ตัดเลนนำเด้อ เพิ่นก็บอกในฝันก็ได้ เว้าคักเว้าแน่คุณยายก็ได้
แม่นค่ะ ไปตัดอีหลีเลยค่ะ เพิ่นก็บอกจั่งซั้นอีหลีแม่ค่ะ ให้ตัดเลนนำ บ่รู้ว่าบนล่าง แต่ว่าขอให้ตัดเลนเอาจั่งซี้แม่ค่ะ ก็จำคำเพิ่นได้อยู่ดอกค่ะ
บัดนี้จักยามใด
แต่ว่าเจ้าของก็ได้ตรงๆ อยู่ค่ะ ค่ะ
เอ้า
เออ จ้ะ
รบกวนเวลาหลายเติบแล้วเนาะ
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ สาธุ
ค่ะ ค่ะ คันมื้อแลงโค้งสุดท้ายอีหลีอีหลอกะ คันฝันดีกะโทรมาอีกแหน่เด้อค่ะ
จ้า
จ้า จ้า
จะได้หรอกจ้า
จ้า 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 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทั่วหน้า